สวัสดีครับทุกท่านครับ Channel beepauto วันนี้มี e39 523i นะครับ คันนี้ ซ่อมบำรุงมาแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานระบบแก๊ส LPG หัวฉีดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับทำให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปงานไปดูรายละเอียดรถกันได้เลยนะครับ e39 523i นะครับรายละเอียดรถอ่านดูได้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็น e39 นะครับ วางเครื่องใหม่โน้ตคู่ ติดตั้งแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ เครื่องเพิ่งวางใหม่ได้ไม่นาน เครื่องก็ยังสดๆอยู่นะครับ แล้วก็ประมาณไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ภายนอกนะครับ สีเก็บใหม่เรียบร้อยทั้งคันนะครับ สีสวยเงางามเต็ม 100% ทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ ไฟท้ายอันนี้ผมเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะครับ เป็นแบบ LED เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ ดูหรูหรามากขึ้น ดูรถดูใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ใส่ไฟท้ายเข้าไปนะครับ ติดปกตินะครับ มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ สีเต็ม 100% นะครับ ภายในสวยงามนะครับ เลขไมล์ 280,000 นะครับ ระบบแก๊สใช้งานปกติที่เห็นติดเครื่องอยู่ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่นะครับ แล้วก็น้ำมันก็ใช้ได้เช่นกัน โอเค ภายในสะอาดมาก ภายในสวยดี คันนี้มีเซ็นเซอร์จอดด้วยนะครับ น่าจะได้ยินอยู่ตอนที่ผมถอย มีเซ็นเซอร์จอดหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลัง ช่วยในการจอดรถ อันนี้ก็วิ่งมา ขับมาสักพักเลยนะครับ ให้ดูตอนนี้ใช้เป็นแก๊สอยู่นะครับ นี่ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งนะครับนี่ครับให้ดูที่หน้าปัด ส่วนไอ้ไฟโชว์ข้างหลังนี้ก็เป็นเพราะผมไปเปลี่ยนไฟท้ายมานะครับ แล้วก็ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ นี่ครับความร้อน ปกติไม่เคยมีความร้อนขึ้นเลยคันนี้สมบูรณ์ดี นี่ครับ10 กค 66 ใช้กันไปยาวๆ แผงประตูก็นี่ครับหนังสีดำสวยงาม เบาะหนังนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ วิทยุ เป็นจอพับแต่ว่า เวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะบังแอร์ผมก็เลยไว้อย่างนี้แล้วกัน
เปรียบเทียบได้ว่า
วิทยุก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่า ตอนมันมีจอเนี่ยมันจะบังแอร์ผมไม่ชอบ ถ้าเป็นไปได้ก็ไว้อย่างเงี้ยแหละไม่ต้องให้มันขึ้นโชว์จออะไรหรอก หรือจะถอดเปลี่ยนก็ได้ก็ไม่กี่บาทก็คุยกันได้นะครับถ้าใครจะให้ทำยังไง นี่ฮะ กระจกมองหลัง อันนี้เขาครอบของเดิมไว้ของเดิมก็ เนี่ยครับของเดิมก็ยังอยู่นะฮะ ก็เผื่อใครชอบที่มันดูใหญ่ๆขึ้นนะฮะก็ ประมาณนี้มาดูเบาะหลังกันบ้าง เดี๋ยวผมลุกไปถ่ายให้ทีเดียวแต่นี้ให้ดู ข้างในคร่าวๆก่อน ไอ้พรมตัวนี้ผมก็เบิกให้ใหม่นะครับ ทั้งคันนะครับ ให้ดูภายในกันประมาณนี้เลย ภายในด้านหลัง ก็รถผมก็ใช้งานอยู่ประจำนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ โอเคเรียบร้อยดีนะครับตอนนี้ฝนตกหน่อยๆ ให้ดูภายนอกนะครับ นี่เพิ่งเอาไปล้างมานะครับแล้วก็ โดนฝนกระหน่ำเรียบร้อย เนี่ยครับเปียกฝน แต่สีต้องบอกว่าใหม่ทั้งคัน สีสวยใหม่ทั้งคัน เนี่ยครับสีเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นภายนอกหายห่วงได้เลยว่า สวยแน่นอน นี่ครับไฟท้ายที่ผมบอกเปลี่ยนใหม่ เป็น LED นะครับ มันก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูใหม่ขึ้น ด้านท้ายรถนะฮะ มาดูด้านเครื่องยนต์กันนะครับนี่ครับ เครื่อง คันนี้ วางใหม่นะครับเป็นเครื่องโน้ตคู่ M52 6 สูบ 2,400 ซีซี มีแก๊ส LPG หัวฉีดประหยัดนะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อย ระบบความร้อนไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับปกติทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ลูกรอกสายพานนะครับ เปลี่ยนของใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่ นี่ครับ เปียกน้ำทั้งคันเลย สีใหม่ทั้งคันสวยงาม ภายนอกนะครับ ให้ดูภายนอก ถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะครับตอนนี้ สีรอบคันก็ 100% เพราะว่าเพิ่งทำมาใหม่ทั้งคัน ฝนตกนะครับ สีเท่ากันทั้งคันแน่นอนทำทีเดียวทั้งคันนะครับคันนี้ กระจกหน้าใสๆสวยๆไร้ตำหนิ กระจกหน้าก็จะมี โลโก้ BM นะครับ นี่ กระจกหน้า กระจกทุกบานนะครับมีโลโก้ BM คันนี้ผมบอกเลยผมขับมาประจำแหละ ต้องบอกว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เลยนะครับถึงแม้รถมันจะติดแก๊สมาแต่ว่า เครื่องเนี่ยก็มีการวางมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งวางได้ไม่นานนะฮะไม่กี่ปีนะครับลงเล่มเรียบร้อย เครื่องเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับตอนนี้ผมวิ่งด้วยแก๊สอยู่นะครับให้ดูนะครับ ขับกันให้ดูแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบสุดนะครับก็คือ ขับแบบว่าธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่ฮะ ก็คือเครื่องเนี่ยเดินเรียบนิ่งแล้วก็ กวาดรอบได้ดีปกติทุกอย่างนะครับเรียกว่า ไม่ต่างจากใช้น้ำมันเลยนะครับคันนี้ เพราะว่าแก๊สผมเพิ่งไปจูนมาก็คือ มีเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนวาล์วในถังนะครับก็ ทำไปเบ็ดเสร็จก็ประมาณ เกือบ 4,000 บาทนะครับแล้วก็ มีใบวิศวะอีกประมาณ 2,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จก็ทำไป 6,000 นะฮะคันนี้เพิ่งทำมาให้นะครับ เพราะว่าตอนของเดิมเนี่ยแก๊สมัน เรียกว่าไม่ได้ปรับจูนแล้วก็ ใช้งานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ผมบอกเลยว่า ขับแล้ว ความแรงต้องบอกว่าเหมือนขับใช้รถขับน้ำมันปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ ล่าสุดผมขับคันนี้ไปอยุธยามานะครับก็ ไปกลับเนี่ย แล้วก็ขับในเมืองด้วยนิดหน่อยเนี่ยเบ็ดเสร็จก็เกือบ300 กิโลได้นะครับ ใช้แก๊สไปประมาณแค่400กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เรียกว่าตกแล้วเนี่ย กิโลนึงก็ ประมาณบาทกว่าๆถือว่าประหยัดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะฮะคันนี้ แอร์ต้องบอกว่าหนาวมากนะครับคันนี้ แอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างของเหลวน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ พร้อมไส้กรอง โอเคระบบแก๊สจูนใหม่อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนหัวฉีดให้เรียบร้อยนะครับ มีใบตรวจแก๊สทุกอย่าง ก็คือโอนขนส่งได้เลยนะครับรถคันนี้ แล้วก็ภาษีผมต่อให้ถึง ปี 66 เดือนกรกฎาคมใช้กันได้อีก ยาวๆ ประมาณปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับคันนี้พรบก็เพิ่งทำให้ใหม่นะครับคันนี้ ก็มีอายุใช้งานอีก1 ปีเต็มๆนะครับ เนี่ยครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเลยนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์ 287,000 นะครับ โอเคเลย ภายในสวยเลยนะครับ ภายในสีดำเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะเนี่ย ก็เป็นทำมาใหม่นะครับ แต่ว่าจริงๆของ E39 อ่ะมันมีเบาะสีนี้จริงๆนะ แต่เป็นตัวที่หายากมากนะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างลืมเลย เอาใหม่เอาใหม่นะครับ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วเรียบร้อย แล้วก็ แก๊สจูนระบบใหม่เปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนวาล์วเรียบร้อยนะครับ ใบแก๊สทำให้ใหม่นะครับ ภาษี ต่อให้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็ จะมี สีภายนอกรถเนี่ยทำใหม่ทั้งคันนะครับ เพื่อให้มันสวยงามจริงๆเนี่ยสีเดิมต้องบอกว่าเดิมบางนะครับ สีเดิมบาง ก็จะมี ร่องรอยตามอายุบ้าง แล้วเราอยากที่จะให้มันสวยทั้งคันก็ เรียกว่าทำทั้งคันไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าทำเฉพาะจุด ก็ได้เหมือนกัน เพราะคันนี้ไม่ได้สีแย่ทั้งคัน แต่ว่าทำทั้งคันไปเลยนะครับ ให้สีมันดูสม่ำเสมอเท่ากันนะครับ ก็ทำอย่างดีก็ สวยเลยนะครับ ตอนนี้ภายนอก สีสวยทั้งคันนะครับ เพิ่งทำมาได้ประมาณไม่กี่เดือน คันนี้ก็อยู่กับผมมาหลายเดือนแล้ว แต่เพิ่งจะเอามาลง แล้วก็ไฟท้าย LED เปลี่ยนของใหม่นะครับ เบิกใหม่เลยเพื่อที่จะได้ให้รถมันเนี่ย ดูสวยงามนะครับ ก็เปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่ ของเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ อยู่ข้างหลัง โอเค ต่อไปก็มีช่วงล่างที่ผมเปลี่ยนให้ก็ เป็นปีกนกคู่หน้านะครับ ต้องบอกว่าปีกนกของเดิมเนี่ย ขับแล้วใช้งานได้แย่มากๆเลย ขับแล้วก็ เรียกว่าสั่นสะเทือนก็เลยเปลี่ยนไปให้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ผ้าเบรก ของเดิมผ้าเบรกหมดก็เปลี่ยนผ้าเบรกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีลูกรอกสายพาน ลูกรอกสายพานผมก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว จริงๆรถมือสองก็ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ลูกรอกสายพานเนี่ยเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพง ถ้าเกิดเราขับไปแล้วเกิดมันหลุดกลางทางก็ เรียกว่าหมดเงินหลายต่อแล้วกัน เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์อยู่นะฮะ ส่วนรายละเอียดรถเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับ เผื่อว่าใครดูคลิปอยู่ก็กดดูคำอธิบาย ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อที่จะได้อ่านข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ BME 39นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดประหยัดนะครับ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างแน่น ราคา 199,000 บาทนะครับ สีทั้งคันสวยงามภาษี 66 กรกฎาคมราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับ ใครอยากได้เลขทะเบียนก็ ทักมาคุยกันได้นะครับ ใครอยู่ไกลนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ